สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน สบายดีลูก มื้อนี้ใส่ชุดพละเนาะ มื้อนี้เนาะ ชุดกีฬาเพิ่นน่ะ นั่งจับดีลูก ใส่ชุดกีฬาไปโรงเรียน รอทางอันละบ่าวมาฮับ
แม่จ้างละบ่าวติ ไปเลยนะแม่
แม่น
มันม่วนนะ
เจ้า แม่ถามเจ้า เจ้าระหว่างแม่ไปส่ง ไปรับไปส่งกับละบ่าวไปรับไปส่ง เจ้าเลือกเอาตัวใด
ละบ่าว
เลือกละบ่าว
เออ แม่ยังบ่ได้เมื่อย
ฮะ
แม่ยังบ่ได้เมื่อย
แม่บ่ได้เมื่อย แต่ว่าแม่เสียเงิน
เสียเงิน เอาบ่
ฮะ
เอาบ่
แม่บ่ได้เมื่อย แต่ว่าแม่เสียเงิน รับไปส่ง อัน จ้างละบ่าวไปรับไปส่ง เจ้าเลือกเอาอัน นั่งจับดีกระเป๋านะ วางจับดี มีหยังในกระเป๋า
ตุกน้ำ
ตุกน้ำ มีตุกน้ำอีก อันระหว่างแม่กับละบ่าว เจ้าเลือกละบ่าวไปรับไปส่งบ่ ฮะ อันเจ้าสิตั้งใจเรียนบ่ ถ้าแม่จ้างละบ่าวไปรับไปส่งตลอด
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน อย่างอแง เข้าใจ
มานั่งนำกันติ
เอ้า แม่แต่งตัวบ่เรียบร้อย แม่
โอ้ย
แม่แต่งตัวบ่เรียบร้อย แม่สิถามแค่ถามลูกซื่อๆ ตอนนี้แม่เพิ่งลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็เป็นไข้สองมื้อแล้วเนาะ ยังบ่เซา ก็เลยให้น้องชายมารับมาส่งน้องสาธิตให้ อันนี้ก็รอเพิ่นมารับอยู่ น้องชายก็บ่ได้เฮ็ดหยัง พ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงหั้นแหละเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ เป็นโรคหัวใจ หัวใจหยังเพิ่นฮ้อง หัวใจวายบ่ หลายโรคเข้ากัน ก็เลยบัดนี้แหละมาถามน้องสาธิตว่า น้องสาธิตนี่ ถ้าให้อันละบ่าวไปรับไปส่งซุมื้อ แล้วสาวทองล่ะสิให้เงินเดือนน้องชายเนาะ เดือนหนึ่งก็บ่แพงดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนี่แหละ ให้ไปรับไปส่งแค่ ไปส่งตอนเช้าเนาะ ไปรับตอนแลง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง แค่ให้ไปรับไปส่ง แล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่นำสาวทองเนาะ มันเป็นหยังเจ้าคืออยากให้บ่าวเกตไปรับไปส่ง
เป็นหยัง
มันคักบ่ ผู้ชายคือกันบ่
คักอยู่
คักอยู่บ่ มันได้หมู่บ่
บ่ได้คือกันเนาะ ก็ม่วนเลย
เดี๋ยววันนี้ต่อไปแหละ แม่สิให้บ่าวเกตไปฮับไปส่งบัดนี้ แม่สิจ้างบ่าวเกตบัดนี้ แม่สิบ่ได้ไปส่งเอง เดี๋ยวแม่สิสอนเจ้าเฮ็ดกับข้าวกินเองพร้อม
โอ๊ย พยายามน้ำมันเลย
ย่านน้ำมันก็บ่ต้องเฮ็ด ใส่น้ำมันต้มกิน
เอาเต้นดงหน่อย
เอาใหญ่แล้ว เจ้าใหญ่แล้ว 11 ปี สิ 12 ปีแล้วเจ้านะ
ใช่อะ 12 ปี
เดือน 6 นี่เจ้าก็ 12 ปี เดือน 6 นี่ แล้วบ่แลงแล้วแม่สิให้บ่าวเกตนะ พาเจ้าแวะตัดผม หรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์จังตัดบ่ หรือว่าจังได
วันเสาร์วันอาทิตย์ ให้เจ้าพาไปตัด
โอเค บ่ให้เว้ายาก เว้ากับแม่ เข้าใจ เจ้าใหญ่แล้ว ทีแรกนี่เวลาแม่เป็นไข้เป็นหยัง เป็นไข้เป็นหนาว ไผสิไปฮับไปส่งลูก เข้าใจบ่แม่เว้า
กินกาแฟเฉยแม่
แม่ส่งลูกเรียนก็อยากให้ลูกให้เป็นหยังแล้วตรงซื่อนะ ใช้เพิ่นเฮ็ดการบ้านเมื่อวานนี่นะ มีหยัง มีหยังการบ้านเมื่อวานนี่ เปิดให้แม่เบิ่งดูค่ะ หลายโตอยู่บ่
หลายอยู่
เบิ่งค่ะ
บ่ได้หลายปานใด
บ่หนาวบ่ ใส่เสื้อแขนสั้น ตัวใดสิซักนะ ออกมาเด้อ เสื้อผ้าเด้อ
เรียนเพิ่ม เฮาบ่ได้เรียน
เอา เพิ่นบ่ได้เรียนบ่ซะ
บ่
ฮะ
เรียนอยู่
อ่ะ คือบ่เรียนซะ
เฮาเรียนแล้ว
ฮะ
เรียนแล้ว
เอา คือว่าบ่ได้เรียนซะ เอาอยู่ มีหยังแล้วค่ะ
ก็ฮอดอำเลยแม่
ฮอดอำ
อำ นี่เฮาเขียนภาษาจีน
โอ้ ได้หมากหยังนั่นน่ะ
นั่นน่ะเป็นขีดแบบนี้
อ๋อ
อันเฮาคนจีนน่ะ
คนตรวจ ไปอ้าง FC ดูค่ะ เออ เอามาใกล้ๆ ภาษาจีน จับดีลูก เฮ็ดจับดี อ้าง
เออ มีรูปเด็กเอาอะ
อ๋อ เปิดให้ FC เบิ่งจับดีดู
ได้อะ
ก็ดีขึ้นหน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไคกว่าเรียนอยู่บ้านอยู่ ใช้เรียนภาษาจีนนะ เออ เปิดให้ FC เบิ่งดูหา ถืกต้องอยู่บ่
จังใด ถืกก็บ่
เบิ่งจับดีเบิ่ง ชี้เวลาเปิดดู
จะเปิดแล้ว ถ้าเปิด
บ่ต้องเขิน นี่ ภาษาจีนเพิ่นอันนี้เนาะ ภาษาจีนน้องสาธิต อันนี้อีหยังลูก เลขบ่ นั่งหันแล้ว นั่งหันแล้ว
เลขบวก
อันนี้เลข อันนี้เนาะ
บวก เลขลบ 10 ข้อ
ก็สิประมาณนี้ ใช้โตหนังสือเรียนแต่ละมื้อนะลูก ใช้เพิ่นให้เฮ็ดการบ้านนั้น มื้อคืนนี่นะ
มันสิแถวนี้ บ่แม่นแถวนี้
อันนี้ภาษาหยัง อันเลขบ่นั่น เลขบ่นะ
น่ะ มันคือค่ายเป็น
สระ
มันก็เป็นแบบนี้
เบิ่งลูก สระ เบิ่ง เบิ่ง สระอะ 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 สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู แล้วก็เอามาใส่ พ่องใส่โตมันแม่นบ่ สระอะใส่ตัวปอ เป็นปะ
กอไก่
เอ้ย อันนี้สระอะ สระ อันนี้สระอาใส่ตัวปอ สระอาใส่ตัวปอ เป็นปลา อันนี้เนาะ เพิ่นให้เขียนสระมัน สระภาษาลาวเนาะ ประมาณนี้ สระอะ สระอา
เอามา
เดี๋ยว อันนี้บ่เฮ็ดการบ้านเมื่อคืนเนี่ย มาโตหนังสือเจ้าคือตัวใหญ่บัด เจ้าคือเขียนตัวใหญ่บัด
เหมือนอะ
สอเจ้าบักหลายๆ เจ้า
บัดเฮาสิชุดเบิ่งในตัวนะ น้อย
อันนี้บ่เขียนตัวนี้บ่
ฮะ
มันเป็นภาษาลาวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ใช่
เด้ ภาษาอังกฤษ
ใช้เบิ่งภาษาอังกฤษ พอสาวทองเห็นลูกเขียนก็ดีใจได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเฮาบ่ดีใจได้ โรงเรียนเนาะ สิมีสามภาษา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีภาษาจีน ภาษาลาว ภาษาอังกฤษเนาะ เพิ่นสอนเนาะ เพิ่นสอนเจ้าพิเศษอยู่บ่ลูก
สอนอยู่
ตอนอันเว้นหั้นนะ
แม่น
ถ้าเพิ่นเก็บเงินเก็บหยังแล้วบอกแม่เด้อ อันนี้ภาษาอังกฤษเนาะ แม่น แล้วมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ สาวทองก็เห็นลูกเขียนได้ก็ดีใจได้ บ่แม่นบ่ดีใจได้ การที่เฮาส่งผู้ใดเรียนนี่เนาะ
นะ อันเฮาเรียนเพิ่มไหม
เบิ่งตัวเรียนเพิ่ม ตะกี้สาวทองนี่ซื้อปึ้มมาเป็นปึก
เอาจุดเลย
บ่มีตัวหนังสือหยัง จักไปทางใดต่อใส่ มันก็บ่มีกำลังใจ
ถืกบ่
อันนี้เรียนพิเศษเนาะ
ถืกบ่ เลขบวก
เลขบวก
มันบ่ถืก เลขลบ
เนาะ นำ พ่อแม่พี่น้อง เลขบวก เลขลบเพิ่นว่า สาวทองนะบ่ฮู้ เพราะว่าสาวทองบ่ได้เรียน
เอาไปเขียนตัวน้อย
เดี๋ยวให้ลูกเป็นหนังสือแล้วมาสอนแม่บัดนี้ ອັນນີ້ຫຍັງຊະລູກ? ອໍ ໂຕໜັງສື ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ຫຍັງຊະ?
ກ ອັນນີ້ນັ້ນ.
ອໍ ນັ້ນແລ້ວ ກ.
ເອີ ມັນບໍ່ແມ່ນ ກ.
ເບິ່ງ ຮູ້ຢູ່ແມ່ ຮູ້ຢູ່.
<laughs>
ກ ຂ ຄ ງ ແມ່ນບໍ່? ເອີ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເວົ້າໂຕສັດລູກເອີຍ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ເພິ່ນແຄ່ວ່າ ກ ຂ ຄ ງ ຈ ສ ຊ ຍ ດ ແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນອ່ານແບບຊີ້ແມ່ນບໍ່? ຮະ?
ນີ້ເຮົາຢາກຕົວນີ້.
ໃສ ຢາກຕົວໃດລູກ?
ເຮົາຈັກ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້ ອັນນີ້ມັນ ຫ ຫ່ານ ອັນນີ້ກະມັນ
ມັນເປັນຄືໂອນີ້.
ກໍ ອ ໂອ ລູກ ຕົວ ອ.
ຕົວ ອ.
ມັນຍາກຫຍັງ? ຕົວ ອ ຕົວ ຮ ນີ້.
<laughs>
ເບິ່ງ ອ່ານ ນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເລີຍລູກ. ກ ຂ ຄ ງ ຈ ສ ຊ ຍ ດ ກໍໄດ້ ຕ ຖ ອັນນີ້ ທ ແມ່ນບໍ່? ທ
ນ
ນ ບ ປ ພ ຜ ຟ
ຟ
ຟ ເນີ້ຍ ຟ
ຟ ມ
ມ
ຍ
ຍ
ລ
ລ
ບ
ວ ຫ ຫ ອ
ຈັກຢູ່.
ຮ ກະຊ່ຳນີ້ລະລູກ. ອັນນີ້ໂຕໜັງສືມັນໜ້ອຍກວ່າໂຕໄທອີກເດ້ລູກ. ໂຕໄທນະມັນມີ 44 ໂຕພຸ້ນ ອັນນີ້ມີແຄ່ 27 ໂຕໜຶ່ງແມ່ນບໍ່?
ໜຶ່ງ ສອງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ
ໂອ້ຍ ຫາ ສາວທອງຍັງເປັນຫວັດຍັງບໍ່ໄດ້ເຊົາເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກະ 7 ໂມງ 4 ນາທີ ສາວທອງໃຫ້ນ້ອງຊາຍມາສົ່ງ 7 ໂມງເຄິ່ງເນາະ 7 ໂມງເຄິ່ງລະ ໄປຮອດພຸ້ນ 8 ໂມງພໍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
26.
ແມ່ນຊະບໍ່? ລູກຂຽນຕົກໄປຈັກ ສະວ່າ 26 ໂຕ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ອ້າວ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຽນໂຕໜຶ່ງ
ຫ້າ
27 ແມ່ເອີຍ.
ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11
ມັນລວມທັງ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຽນໂຕໜຶ່ງບໍ່? ມັນໂຕ
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຽນໂຕໜຶ່ງກໍຄືໂຕຫຍັງ
ໂຕຫຍັງ?
โต
เอาซื้อแล้วมาเปิดมันไหมคะ
เฮ้เฮ้
หนังสืออันนั้นนะลูกภาษาลาวนะ มาเปิดมันดูค่ะเพิ่นมาเขียนตัวใด นี่เด้นี่เบิ่งได้นี่ก็ได้นี่ในโต๊ะแม่ซื้อให้ เพิ่นมาเขียนตัวหยัง ฮะ เพิ่นมาเขียนตัวหยัง ฮะ แม่นบ่เพิ่นมาเขียน เจ้าบ่ได้เขียนเองจ้ะ ฮะ
อืมฮะ
แม่นบ่เพิ่นมาเขียน
เพิ่นก็เขียนอยู่
ฮะ
เราก็เขียนแล้ว
เป็นหยังเพิ่นมาเขียน เบิ่งเอาเลย นี่ภาษาอังกฤษก็มีนี่ ภาษาอังกฤษนี่ภาษาลาวนะ เห็นไหม
อืม
เห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ถ้าเคยเรียนอยู่นี่นะ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
เนี่ยเราเคยเรียนอยู่
23 24 25 26 27โต เพิ่นบ่ให้เขียนหยังบ่แว่บ่ บ่นะ อันนี้ตัวเนาะเนาะ
นี่เพิ่นมาเขียนตัวนี้
อ๋อเอ๊ะหอเฮือนเด้ ยอยา
เพิ่นบ่ได้เขียนตัวนั้นเนาะ
ใส่แม่นจะบอกที่เขียนอยู่
บ่ได้เขียน
หอเฮือนนี่นะบ่ได้เขียน
ของเพื่อนเจ้าบ่นั่นน่ะ
อันนี้
นี่น้อง
รถอัน
ตัวหอนี่
นี่หอเฮือนเนาะอันนี้บ่ได้เขียน ตัวรอนี่
เดี๋ยวก็มาเบิ่งค่ะ มันมีบ่
ตัวรอ
นี่มันบ่มีแม่
อ๋อเพราะว่ามันตัวเดียวกัน คล้ายๆคือกันเด้อันนี้ลอลิงอันนี้ลอ ลอ ลอ
นี่เราเขียนนะ
ภาษาอังกฤษนั่นนะ
เอาก็เขียนนะเขียนว่านี่ แล้วก็เขียนว่านี่เทื่อละหาโตเนาะ
บ่
ว่าจะได้อีกอันนี้เขียนให้ฮอดหาโตแล้วก็เขียนหาโตอีก
มันเป็นอย่างมันเลขบ่นะ
มันก็ยากเลยเนาะแม่ มันหา
ถ้าแม่นภาษาไทยก็จะแม่นกอไก่ขอไข่กันแน่เนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ ผลไม้เนาะ หรือว่าจังใด ภาษาอังกฤษ คือบ่ถามครูแน่ห้องบ่เกตคือมานี่แม่สิถามว่าบ่เกตสิไปรับไปส่งเจ้าอยู่บ่
บ่
ยัง
ฮู้
ถูก
บ่เกตว่าสิไปเฮ็ดงานจนสงกรานต์
เฮ็ดงานยัง
บ่ฮู้
ฮะ ใช้แม่นบ่บ่เกต ฮะ เกต เข้ามานี่
โอ้ โอ้ย
มากับใคร โทรศัพท์ ออกมานี่เอามา ยังนะ
หืม
เสือไปช่างของคอ มานั่งบอนบักทิศนี่ เอาโต๊ะนี่ออก เป็นยังคือของคอ
ข้องสินเนี่ย
หมวกกันน็อกมีก็ใส่สิ สบายดีเลย
สบายดี
คือบ่ใส่หมวกกันน็อก
เอาหัว แล้วมันใส่กับมึงสายเลย
อ๋อ
มันจะออกเนาะ
สีดำมาเด้ สีดำก็มีอยู่เนาะในโต๊ะนี่น่ะ มันสิออกไปช่างเด้ อัน บักทิดว่าอันมึงสิไปช่าง ไปเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานแพ็คยาสูบคนนั้น
อยู่ไส
อยู่สวรรค์
เดือนเท่าไหร่
เดือนหนึ่ง3 ล้านคน
อ๋อ
หากคนว่าหลังสงกรานต์ต้องเอาสำมะโนครัวไปสมัครก่อน
ยาสูบมึงเช็ดได้บ่
แพ็คมันซื้อ
เอาแพ็กกับมันเหม็นเลย
ทักแล้วทางมึงตัวนี้แต่มินเนาะเขาบ่ได้สูบเนาะ
บริสูบกับมันเหม็นเด้
เออกับเฮานั้นมินเทื่อกูบ่ได้สูบเทื่อที่จ้างเฮ็ดบ่ได้
เพราะว่าบ่กูย่านมันนั่นบ่ถือกับโรคมึงอะดิ เพื่อนถือยาสูบเพนสิตายคอลอง
กินยาสูบเนาะมันแรงกินยาสูบ
เพราะย่านนั้น มันบ่เข้ากับโรคมึงหั้นแหละ ถ้ากูสิจ้างเดือนละล้านไปรับไปส่งทิศคุมื้อ มึงสิเอาบ่
เอาเนาะใครก็อยู่ซื้อ
กูสิให้เดือนละล้าน บักทิศมันว่ามันอยากให้มึงไปรับไปส่ง
ไปรับไปส่งไว้
เมื่อใดถ้ามึงสินอนน้ำมันก็นอน ถ้า เวลากูบ่อยู่หรือว่าจังใดกะ มานอนน้ำหลาน สมมติว่ากูไปหันไปหนีไปเด้อไปเดินอิหยังสิ ไปน้ำหมูน้ำหยังเถื่อบ่มีไผหับไปส่ง เงินค่าน้ำมูกน้ำมันกูสิเติมเองแต่ว่า กูสิให้เป็นเดือน เดือนละล้าน ไปหับไปส่งหลาน ตั้งใจเรียนหมอทิศกะ
ตั้งใจเรียนเนาะ
เข้าใจ
เรียนเป็น
ปึ้มขาดนะคะถ้าอันหยังเบิดบอกแม่ทิศ อย่ามาแบบว่าเออชอบ่เบิดแอนชอเบิดแอน บ่เฮ็ดการบ้านแบบฉันบ่เอา เวลาไปใส่มาใส่ฮู้จักกับเพื่อนกับซาน มาแรกนี่กับบุญได้นี่ ถ้าโตอันมาลิดมาอย่างถ้าโตบ่อยากเมื่อโตก็นอนน้ำทิศ พาหลานมานอนกลางคืน บ่ให้ไปเท่าที่สาธิตคือกันบ่ให้ไปข้างเฮือนนั่นเฮือนนี่ เข้าใจแม่เว้านี่ ฮะ
เดี๋ยวนี้อ่านได้จักโตแล้ว
อ่านได้โตแล้วสอนบ่เกตนำเด้อ
มาเก่งบริเวณนี้นะ
บ่เกตบ่ได้เป็นหนังสือแล้วค่ะ เออสิเอาอันให้ไป
เขาแบบไม่ตัดแม่กูนะ เฮ้ย
รถมาขับมาจาก ไปส่งอาโตน ไปใส่ก็ไล่แต่ว่าตอนแรกต้องไปรับหลาน ต้องให้ฮู้จักเวลาไปรับหลาน
3 โมงครึ่งเนาะ
ไป3 โมงครึ่ง เพราะว่าเพิ่นเลิก4 โมง
เพิ่นเลิกไวเนาะไปว่านี่ก็เลิกพอดีออกมา มีเขาลังออกมากูก็ไปเอาพอดี
จอดถ่ายอยู่หั่นแหละจอดถ่ายทั้งหน้าหั่น
เป็นคนจอดลานอยู่สรุปเนาะ
ไอ้ทิศเจ้าเอาใบ10,000ไปบ่ เจ้าไปเท่าไหร่25,000ต่อวัน <coughs> เจ้าตัวแม่เจ้าบ่ได้ไปกินเพอเมื่อคืนวานนี่นะแม่นบ่ ฮะ เจ้าบ่ได้ไปกินเพอแม่นบ่
แล้วว่าจะเอาเงินมาให้เจ้า10,000
ใช่จ้ะ
แล้วพ่อแหละ
เออก็แปลว่ามื้อนี้
เอาไว้ซื้อเลยเด้อ
เอาไปโรงเรียนเลย ห้ามตัวแม่อีก แม่ฮู้ถ้าเจ้ากินเพอเจ้าบ่กินมาม่า แม่น
แม่นบ่ แม่นมัน
บ่ต้องตัวแม่
เอาซื้อกินน้ำปั่น
เออ
เอากินอยากน้ำปั่นละ
คืออยากน้ำปั่นก็ซื้อน้ำปั่น
มันเย็น
แต่ห้ามตัวแม่
ย่านจะให้
เข้าใจแม่ว่า
อยากจะให้บ่ตัวมันให้แล้ว
บ่ต้องว่าย่านบ่ต้องว่าหยังมีหยังเว้ากับแม่เลย เข้าใจแม่เว้านะ ห้ามตัวไปใส่มาใส่คือกัน ได้ยินแม่เว้านะอย่าเป็นคนขี้ตัว แม่บ่มัก เข้าใจบ่แม่เว้านะ ฮะ เข้าใจบ่
เข้าใจบ่ครับ
เข้าใจก็ว่าเข้าใจ อ่ะบ่เกต เจ้าตอนแรกจะเอา ไว้ไปเล่นบุญ
เขาอยากเล่น
ตอนแรกเอาบ่
ตอนแรกจะเอาจ้ะ อันนี้ให้บ่เกตติดโตไว้ซื้อกินซื้อ <coughs> เวลา เงินเดือนสิให้เดือนละ ล้านแต่ว่า น้ำมันเดี๋ยวสิเติมให้เอง
ชาวพันกี
บ่ทราบวันกีบแม่เบิ่งนะจักแม่ฮู้
นะ
แม่เบิ่งในตัวเลขมันแม่ฮู้มื้อนี้สิเอารถคันใดไป
เอาเว็บไทยครับ
เว็บไทย ถ้าเอาเว็บไทยกับเว็บไทยไปเลย ใช้สากุญแจนั่นนะ
เอ๊ะนี่นะ
แค่ว่าอย่าเอาไป ทุกที่ ไปรับไปส่งแค่นั้นบ่ได้ให้ขี่ไปเล่นใจ เมื่อบ้านน้อยเมื่อหยังเมื่อได้แต่ว่าบ่ให้ไปทุกที่ ใส่เรากุญแจบัด กุญแจเวียดไทยนะ อ่ะ มันไปใส่ปะ
นี่มันตัวนี้
ฮะ บ่ มันมีอีกพวงหนึ่งปะกะ มันก็เอาในนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิเอาตัวนั้นมาใส่นี่ สมมติว่าบ่มีทางไป มาแต่ไปรับหลานกะ ก็แล้วแต่ ถ้าว่าอยาก
เนี่ยบ่ลืมไปเอามันก็พอเนาะ
เออ เอา ไป โอเค วันนี้ไปซะ ทิดเอาแม่กวดน้ำเจ้านะลูก ทิดเอ้ย เอาแม่กวดน้ำเจ้านะ
เอาน้ำเพิ่น
ตอนนี้ก็ 7 โมง 17 นาที เอ้ย 16 นาที ไปฮอดอยู่ดอก ก็บ่ต้องแล่นไว ไป ค่อยไป ค่อยมา นาน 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 เว้าเดี๋ยวนี้ กระดาษนะ เอาออกมาลูก ใส่ขยะลูก มันไม่ใช่บ่อนถิ่มลูก เอาขยะลงไปถิ่มเลยลูก ทิด
บ่ บ่อยากกิน
เออ ถ้าโตกลับมาโตอยากกินมะม่วงมาม่าก็ต้มกิน เออ ของเล่นเด็กน้อย รถตัวนี้มันอยากบิดยากเลยได้ คอมันเป็นหยัง หม่องพวงกุญแจมันนะ มันต้องเปลี่ยนมาจ้ะ
มันเปิดได้เนาะ
มันหากะเป็นนี่แล้ว จันเป็นเพราะหยัง พัดสิได้ก็ได้แป๊บเดียว แต่ว่ามันต้องไปเปลี่ยนหม่องบิดกุญแจไปจ้ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ไปละ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่า ให้เพิ่นไปหาไปส่งแทน เพราะว่าสาวทองก็เป็นไข้มาสองมื้อเลย เจ็บกระตนกระโต ก็เลยแบบว่าไปไสก็ยาก มันบ่มีแฮง เจ็บกระโตแฮงแฮง ก็เลยให้น้องชายไปหาไปส่ง พี่น้องสาธิตเพิ่นก็มัก มากัน ให้ระบาไปส่งเพิ่นว่าเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้สะท้องก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเนาะ